นี่มันจะมา
นี่ฮะ อันนี้พอต่อให้เสร็จแล้ว อันนี้พอซ่อมมาเสร็จแล้วนี่ มันคือเป็นรถสกูตเตอร์
อันนี้ก็เปิดนานด้วย
มันเป็นรถสกูตเตอร์
แต่ว่านี่ก็เปิดนานด้วย
อ๋อ มันเปิดไม่ออกเลย ไม่ต้องเอาแล้วอันนั้น นี่มันเป็นรถสกูตเตอร์
ส่วนนี้ก็ฝาปิด มันจะแกล้งทุกคน
มันสามารถแปลงร่างเป็นตัวเลข นี่เลข 9 ใช่ไหมพี่บุญตัวนี้
พ่อลองแปลงร่างดู
นี่คือเลข 9
แต่ฝาตรงนี้มันไม่มีแล้ว
เออ ใครทำให้แต่เดียวอะ
พี่บุญ
ผมทำให้หมดเลย นี่เป็นเลข 9
นี่คุณ อันนี้จริงๆ มันต้องพุ่งมาทางนี้
อันนี้เอาไปไว้ก่อน อันนี้ก็ยังใช้ได้
เออ แต่
อ๋อ อย่าตดแล้วแต่มิ้นเลย พอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยมิ้นด้วย ให้ไวดิ หน่วยได้อยู่ในผ้าห่มพี่บุญนู้
ป๋า
ตัวได้อยู่ในผ้าห่มนู้ มันดุกดิกได้นู้พี่บุญนู้
ป๋า
นู้ <laughs> ตัวได้นู้ ไหนดูดิตัวได้นั้น
อย่าได้แบบนี้
มีตัวได้อยู่ในผ้าห่มนู้ หลอมาตีตัวได้นั้น
อย่าได้หรอ ฝั่งนี้ได้
โอ้ ตัวได้มันนอนเต็มที่นอนเลย เอาพี่บุญมารื้อของเล่นกันต่อ เฮ้อ
นี่ เพื่อนๆ
ไหนอ่ะ อ๋อ มีรถบรรทุกด้วย
รถบรรทุกรถ
นี่รถเป็นรถหัวลากนี่หว่า
มันสามารถบรรทุกของได้ตั้งหมา
ทุกแมคโครได้ด้วยนู้น แมคโครคันใหญ่กว่ารถหัวลากหลาว
นี่
อ๋อ
มันจะบังไอ้นี่เลย
ก็เล่นนั่นเรือรถนี่
นี่ นี่มันจะบัง รถแมคโครบัง
ใครมาชนก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เฉพาะรถแมคโครบัง
อ๋อ ไม่
เวลาใครมาชนตึงจะโดนรถแมคโครปักตูม นี่
ตึงพอว่านี่ พี่บุญเล่นพลางเก็บพลางนี่พอว่ายังอีกนานกว่าแน่เลย พี่บุญต้องเก็บเร็วๆ เลย ไม่อันนี้มันไม่หมดนะ
บุญจะเล่นให้เพื่อนๆ ดูว่าเล่นแบบนี้
อ๋อ บ้านเพื่อนๆ ยังมากกว่าของพี่บุญหลาวพอวะ
ก็ซื้อมาเพิ่มเลย
เอา แล้วพี่บุญหาตังค์ให้พอมั่งเลย
พ่อก็ไปหาซื้อทองเลย ทีนี้ได้ไปซื้อของเล่นอันที่ยากที่สุด
พอเหนื่อยกับพี่บุญจริงๆ เลย มันเคยได้หลานนั้น
สว่าน
สว่านของไอ้น้อยอ่ะ
ของแม่ตัวนี้
ไหน
ตัวนี้
อ๋อ มันดำดินได้ด้วยตะวันนั้นนั้น
นี่มันจะใช้ทางนี้ ใช้ตรงนี้ที่มีรูตรงนี้ พอต้องจะทอดตรงนี้
อ๋อ
ถึงมันจะแปลงร่างได้กัน
ยังใช้ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ ใช้ไม่ได้แล้ว ทิ้งเลย ถึงอันไหนใช้ได้เก็บไปใส่ลังเลย
ช่องอันนี้ใช้ได้ตัวโตอันใหญ่อันใหญ่
อันไหน เก็บไว้เลยใส่ในลังให้หมดเลย มันลืมผ่านว่าเดิมเลยนะบอวะ ใช่ไหม
ใช่
เอาห้ามาเร็วห้ามา อันไหนใช้ได้เลยเดี๋ยวพอเต้าเก็บทิ้งหมดเลยเละ
อันนี้รถบรรทุกคันใหญ่
นี่ เที่ยอะไรยัง
ยัง
เอาอย่างเก็บไว้เลย
มันยังบรรทุกของได้
ตั้งที่บรรทุกมันไปไหนแล้ววะ
สุดแล้ว
พูดแล้ว
พ่อ
พอแล้วถึงไอ้นี่อ่ะนี่ที่ว่าเต็มหมดเลยเนี่ยนี่แถวนี้ ทิ้งไหมนี่ นี่เยอะแยะเลยนี่
พวกนี้ไม่ต้องทิ้งเอาไว้ห้าแล้ว
เอาไว้อ่ะนี่เราก็เก็บใส่ลังให้หมดเลยเลย เก็บใส่ลังหมดเลย
แล้วนี่เริ่มร้อนแล้ว
ไม่ร้อนดีอย่างใส่ได้เยอะมาดูนี่พอปามาดูดิ
นี่ตรงนี้ยังใช้ได้
เนอะ อย่างใส่ได้อีกเยอะ
ตรงนี้ยังใช้ได้แต่ตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่เก็บใส่เต็มลังเลย
ผมใช้ได้ไหมอ่ะ
โฟมใส่ไม่ได้ไม่ใช่ของเล่นนั่นนะ เอาไปทิ้งโฟมนั้น ชาวบ้านก็อย่างเล่นได้ใช่ไหม
แต่ว่าที่เจาะมันไม่มีแล้ว
ที่ชอบไม่มีเดี๋ยวก่อนฮะเรามันอยู่ในกล่องนี้แหละ
เรียกหอยหน้า
ผีปุ่นตั้งฝ้าลังก่อนนะตั้งฝ้าลังถึงมาเก็บใส่หมดเลย อะไรมันเครื่องมือใช่ไหม
มันแอดเป็น
มันเป็นประเจ ไว้กันโนดเลย
ก็
ทำได้เลย นี่อย่างอีกสองลังก่อนนะของพี่ปุ้นนั่นเดี๋ยวพอจะรื้อออกมาตึงเหนียวไปทิ้งมั่งแล้วอันนั้นที่เสียเสียนั้น นี่แค่หลังเดียวเลยนี่
นั่นน่ะอีกลัง
มันอยู่ในห้องแม่เต้าดู
พอแล้วอ่ะ
ตึงอันนี้ทิ้งไหมถ้าพอแล้วนี่ทิ้งนะกันนั้นที่กองอยู่นี่ นี่เยอะแยะเลยทิ้งใช่ไหม โอเค กันนั้นเดี๋ยวพอทิ้งให้หมดเลย
พวกนี่เขาหมดแล้ว
ใช
ตัว่โตไม่ต้องทิ้ง
ต่อทิ้งไหม ไม่ทิ้งก็เก็บไว้เลยเก็บใส่ลังเลยถ้าไม่ทิ้ง
แต่ว่ามันมากแรงตัวโตเก็บไม่ไหวคนเดียว
เอาเลยแต่ไม่เหวี่ยเล่นได้ล่ะ ถ้าเล่นไว้ก็ต้องเก็บไว้เลย ถ้าเล่นไม่ไหวก็ไม่ต้องซื้อแล้วทีนี้พอไม่ซื้อแล้ว ถ้าเล่นไม่ไหวอะ เล่นไหวไหม
ไม่
เล่นไม่ไหว เล่นไม่ไหวก็ทิ้ง โอเคไหม
โอเค
เอาโอเคเดี๋ยวพอทิ้งเลยเอาแถวนั้นใช่ไหม โอเคนี่ขนาดเดี๋ยวพอเอาไว้เผื่อนๆวะ
อะ
เออในการพี่บุญไม่เอาเดียวอ่ะ นี่ที่กองนี่พอให้เพื่อนๆโอเคไหม ฮะ เนี่ยที่กองนี่อยู่เยอะเลยนี่ นี่เดี๋ยวพอให้เพื่อนๆเอาไหม
หัวใจเจ็บนี่ทำไมแม่ให้ตังโยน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 อันนี้อ่ะ ฮะ
ไม่บอกมาคุยเรื่องกองเล่นก่อนนี่กองเล่นเยอะแยะนี่ ใจเพื่อนๆหรือว่าเก็บทิ้งหรือว่าเอาไว้
เออ
ให้เหลือกเจ้าไว้หรือเก็บทิ้ง หรือให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆโอเคไหม
เพื่อนเพื่อน
โอเคกันนั้นเดี๋ยวบอกเก็บให้เพื่อนๆนะ ถ้าพี่ปุ่นเอาตาแต่ในหลังนั้นใช่ไหม
จะไปดูอีกอันนะ
ไม่ไหวก่อนอันนี้ยังเก็บไม่หมดที อันนี้ยังเก็บไม่หมดทีถ้าไปรื้อมาอีกมันจะผ่านเต็มบ้านเลยนะทีนี้
ไม่เอาแล้วพวกนี้ให้เพื่อน
ตึงเดียวต้องช่วยพอเก็บอันนี้ก่อน ตึงอันนี้เดี๋ยวไปอ่อนไม่มารื้อแล้วโอเคไหม โอเค bye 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 เพื่อนๆก่อนเดียว
บ๊ายบาย
ดูเพื่อนๆด้วยเลยแบบ bye bye
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆมาเลยเดี๋ยวพี่บุญจะไปรื้อมาอีกหลังแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยมาดูนะ
เพื่อนเพื่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
bye bye
บ๊ายบาย